สวัสดีค่ะ นกแก้ว ชาแนล ก็จะพามาดูราคาทุเรียนนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ ร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ ลูกพอประมาณ ลูกพอกิน แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ร้อยสี่สิบ
เบอร์หลังนี่ร้อยสามห้า
อันนี้เบอร์หลังนี่ร้อยสามห้า โอ้ยสวยจังเลย นี่ค่ะ ทุเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งตลาดไทย นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ สวยจ้า ราคาทุเรียนวันนี้นะจ๊ะ อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยสิบบาทจ้ะ
ร้อยสิบบาทครับ
ร้อยสิบบาท โอ้โห อย่างสวยเลย
สามผู้สี่ผู้ครับสวยสี่ผู้ห้าผู้ครับ ลูกสวยหมดเลย
สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ของจันหรือระยอง ของจัน โอ้ โหยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ ใหญ่จัด ฮะ
ลูกมันแปดโลครับห้าโล
ลูกหนึ่งแปดโล
ครับผม
อุ้
ห้าโลหกโล
ย
สมกันครับ
ถ้าลูกใหญ่ก็จะถูกนะจ๊ะที่นี่ โอ้ อันนี้ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ ใหญ่จัด โอ้ย มาดูคู่นี้กันจ้า ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเลย อันนี้ลูกใหญ่ๆอย่างนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลนะจ๊ะทุกคน ราคาทุเรียนวันนี้จ้า ค่อนข้างแพงอยู่นะ นี่จ้ะ อุ้ยแต่ละลูกของมัน ดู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  สวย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  อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนทั้งแถบเลยจ้า ทั้งบนรถ ทั้งในรถ ทั้งท้ายรถ ราคา เก้าสิบ ก็มี นี่ค่ะ ทั้งนั้นเลย ทุเรียนยาวเข้าไปข้างในนู่นเลยค่ะ อันนี้ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ เออนี่จ้าเราไปดูกันต่อเลย อันนี้ก้านยาวนะคะ
โอเคกันจะเอาไหม
ไม่เอาจ้ะ
ร้อยสามสิบครับ
ก้านยาวร้อยสามสิบ
นี่ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบ
ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบ
ร้อยยี่สิบคน
ร้อยยี่สิบข้างใน
ครับ
นี่จ้า ฝั่งนี้ก็ทุเรียนทั้งแถบ ทุเรียนข้างในนี่ก็เป็นทุเรียนทั้งหมดเลยนะจ๊ะ นี่คือทุเรียนทั้งหมดเลย นี่จ้านี่จ้าทุเรียนจ้ะทุเรียน นี่จ้าสวยๆจ้า นี่จ้า สวยงามมาก นี่จ้าราคาทุเรียนวันนี้จ้า ลูกหามนะจ้า อันนี้หมอนทองของระยองจ้ะส่วนมากจะเป็นของระยอง นี่จ้า ทองนะคะ ว่าราคาจะเท่าไหร่วันนี้เรามาดูกันเลย อันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ ร้อยร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยสี่สิบ อันนี้ร้อยห้าสิบโอ้ อันนี้ล่ะ ร้อยห้าสิบเหมือนกัน เหมือนกันแต่ตัวนี้ วันนี้ราคาทุเรียนค่อนข้างแพงนะจ๊ะ อันนี้ อันนี้คือราคาทุเรียนของวันนี้จ้ะ สวยเนาะ อันนี้มาท้ายรถนะจ๊ะอันเนี้ย นี่จ้านี่นี่เนื้อเนื้อเหลืองเหลืองอย่างนี้เลยจ้ะ ท้ายรถ น่ากินมาก อันนู้นอยู่ทั้งคันรถเลยค่ะ มาเป็นคันรถเลยจ้า อันนี้ทั้งแถบเลยจ้า เราไปดูกันเลยนี่มีแต่ทุเรียนทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ ทุเรียนจ้ะทุเรียน อันนี้ก็ทุเรียน ทุเรียนทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ท้ายรถจ้ะอันนี้ยังอยู่บนรถอยู่เลยเต็มเลย เนี่ยท้ายรถทั้งนั้นเลย ราคาทุเรียนโอ้โห ลูกเขา ใหญ่มากแล้วอยู่โดดเดียวด้วย โอ้ อะไรจะใหญ่ขนาดนี้นี่ โอ้โห ทุเรียนทุเรียนทุเรียน โอ้โหลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่แล้วเนื้อดีด้วยนะนี่โอ้โห นี่เลยจ้าทุกคนดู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  สุกจ้าตัวนี้ ไปกันต่อเลยจ้าโอ้ไซส์จัมโบ้ โอ้โห ราคาทุเรียนราคาทุเรียน บ้านนี้แต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห ทุเรียนยักษ์ทุเรียนยักษ์ โอ้โห คนขายอยู่นู่นเลยค่ะ โอ้โห ลูกใหญ่มาก โอ้ยลูกมันเนาะ ดูดิ โอ้โหสุดยอดสุดยอด คลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ